ทุกคนรู้ไหมครับว่ายาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรเนี่ยเขาได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้ว เขาได้รับรางวัลระดับโลกและเป็นรางวัลทางการแพทย์มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลเหรียญทองสาขาการแพทย์และเทคโนโลยีชีวภาพ ที่เขาเรียกว่า Medicine and Biotechnology จากงาน International Warsaw Invention Show จากประเทศโปแลนด์ ยังไม่พอครับ เขายังได้รางวัลพิเศษจาก Chinese Innovation and Invention Society จากประเทศไต้หวันอีก ยังไม่พอครับ เขายังได้รางวัลเกียรติบัตรผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ Premium Herbal Product จากงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อีกนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายแบบนี้แล้ว สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งคือเขายังมีงานวิจัยทางการแพทย์รับรองอีกหลายฉบับด้วย ยกตัวอย่างนะครับ งานวิจัยเรื่องการศึกษาฤทธิ์บรรเทาอาการปวดครับ งานวิจัยเรื่องของการศึกษาคุณสมบัติการสมานแผล และต้านเชื้อแบคทีเรีย ที่เขาทำทั้งในห้องปฏิบัติการ และก็ทางคลินิกด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งงานวิจัยนี้อยู่ภายใต้การดูแลของทันตแพทย์ระดับศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยรังสิต เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ วิธีการทำงานวิจัยของเขาคืออะไรอะลองฟังดูครับทันตแพทย์นะครับคัดเลือกอาสาสมัครจะเรียกว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างก็ได้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคเหงือกหรือว่าโรคปริทันนะครับมาทำการทดสอบกัน เขาแบ่งอาสาสมัครออกไปสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งใช้ยาสีฟันทั่วไป อีกกลุ่มหนึ่งใช้ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรนี่แหละ แล้วก็แปรงไปนะฮะต่อมาครับหลังจากแปรงฟันกันไปด้วยยาสีฟันแบบนี้นะครับ อาสาสมัครทั้งสองกลุ่มนี้ครับก็มาทำการรักษาโรคเหงือกและโรคปริทันด้วยการขูดหินปูนและการเกลารากฟันนะครับ แล้วก็กลับบ้านไปครับ แล้วก็แปรงฟันเช้าเย็น เช้าเย็น เรียงกันไปแบบนี้ แปรงฟันครั้งละ สอง นาทีต่อเนื่องกัน สี่ เดือน จากการศึกษานะครับทั้งในระดับปฏิบัติการและคลินิกนะครับสรุปออกมาได้เลยว่ายาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรตัวนี้แหละครับ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งและเป็นสาเหตุหลักของปัญหาของโรคเหงือกและปริทันได้จริงๆ โดยใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์ ฟังแบบนี้มั่นใจได้เลย และไม่ต้องบอกว่า อุ๊ย ฉันยังไม่ได้เป็นโรคเหงือก อุ๊ย ฉันยังไม่ได้เป็นปริทัน ไม่ต้องรอให้เป็นไง มันสามารถใช้ได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ทุกคนลองแล้วจะรู้